สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ปองพาเพื่อนเที่ยวสวนสาธารณะอะไรเอ่ย ดูชื่อก่อนเนาะ <laughs> What's name here? You know the name? You know the name? No. <laughs> ขนาดเด็กยังไม่รู้เลยเนาะ นี่นะครับสวนสาธารณะสวยๆอ๋อ นี่เป็นวิวนี่นะครับ แล้วก็โฟร์ซีซั่นที่พักอยู่เนาะ อ๋อชื่อทัมแมน KLCC Park ทัมแมน KLCC Park you know that <laughs> ปอนก็พูดภาษาอังกฤษไปด้วยเนาะไม่ค่อยเก่งกัน คนก็จะมาพักผ่อนเยอะเหมือนกันนะคะเป็นสวนสาธารณะเนาะ นี่ ที่มีน้ำพุดนตรี นะครับ เดินกันข้างบนกันเนาะ นั่งสมาธิ ฮัลโหล ข้างในก็จะมีเหมือนสวนสนุกย่อมๆนะครับ ให้มาเหมือนพักผ่อนหย่อนใจเล่นน้ำได้เห็นไหม น่าเล่นมาก ซูมก่อน นี่นะครับ activity ก็เยอะอยู่เนาะ ตอนนี้ก็มี ปลาโลมานะครับ เก็บภาพวิวซูมสวยๆนะครับ นะ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงสนามเด็กเล่นนะครับ แล้วก็มาเดินตรงสะพานกันเนาะ สะพานในสวนสาธารณะนะครับ ยังแต่งชุดโคมเป็นโคมไฟสีแดงอยู่เนาะ คนเยอะเลย นี่มุมไฮไลท์ที่เขาถ่ายกัน ไปแล้วเราก็เดินวนเดินวนเนาะ Photo Spot 2 นะ ที่ถ่ายรูป Are you here เนาะ Are you here นะ ค่ะ ไม่ได้ดูเครื่องเล่นเนาะ โอเค สวย เดี๋ยวเราจะไปเดินที่สะพานแฝด เอ้ย ตึกแฝดกันนะครับเนาะ ว่าจะขนาดไหนกัน นะ สวนสาธารณะกว้างๆ เดินวนมาด้านล่างของสวนสาธารณะแล้วนะครับเนาะ ว่าจะยังไง เกือบสะดุดเนี่ย นี่นะครับ นี่ โอเค สำหรับคลิปเดินเที่ยวสวนสาธารณะ KLCC นะครับ ปอนขอจบแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวถ้าไงปอนจะพาไปเที่ยวที่อื่นต่อนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย